มันเป็นไอเทมที่น่ารักมากๆเลยนะสำหรับใครที่ทำงาน work from home แล้วแบบเอ้ยมี feel แบบทำงานอยู่ห้องแอร์หนาวๆเย็นๆอย่างเงี้ยเออกิฟอยาก present ตัวนี้มากอันนี้คือดีมากทุกคนใครที่มีอาการปวดหลังล่างปวดขานั่งนานแล้วขาชาต่างๆนะอยากให้ลองดูเหมือนจะไม่สำคัญแต่พอใช้แล้วแบบชอบนะ Hello Good morning ค่ะทุกคน อี พี นี้นะคะกิฟอยากจะมาแชร์ไอเทมที่ work from home ที่กิฟได้ใช้เป็นประจำเลย ซึ่งกิฟต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของกิฟกิฟไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกนะคะ ส่วนมากกิฟจะนั่งอยู่แต่หน้าคอมทำงานอยู่บ้านเป็นหลักเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิฟก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเทมที่กิฟใช้แล้วรู้สึกว่าเออมัน work ดีสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบเอ้ยทำงานอยู่บ้านต้องมี gadget อะไรบ้างหรือว่าเป็นตัวเลือกเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกันแล้วกันเนาะ อันดับแรกทุกคนจะเห็นว่าพื้นหลัง background ของกิฟมันจะเปลี่ยนไปใช่ไหมก็คือเป็นเก้าอี้ตัวนี้นั่นเอง อันนี้คือเป็นเก้าอี้ที่แฟนกิฟซื้อให้นะคะ แล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ work from home ทำงานหน้าคอมนานๆมากๆเลย อันนี้เป็นของ Andaseat นะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบไซส์เล็กนะคะ ไซส์ที่กิฟนั่งปกติที่เป็นสีแดง อันนั้นคือไซส์ใหญ่ แต่อันนี้เป็นไซส์เล็กที่เข้ากับตัวกิฟพอดี กิฟอะสูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ แล้วก็อ่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งเก้าอี้ตัวเนี้ยได้ เวลาที่เราเอนจนสุดแล้วอะคือก็ยังรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีเลย แล้วเวลานั่งนานๆอะมันจะไม่ค่อยเมื่อยทุกคน ที่สบายสำหรับกิฟเลยนะ คือเวลาเราเอนไปเยอะๆอะเวลาเราเอนดูหนัง เวลาเราเอนลงไปแบบเนี้ยเยอะๆอะอันนี้คือสบายมาก ข้อเสียเท่าที่กิฟใช้มาอย่างเดียวเลยอะก็น่าจะเป็นเรื่องของ อืมมันเป็นหนัง มันไม่ใช่ผ้า พอมันเป็นหนังปุ๊บอะมันจะมีความร้อนสะสมข้างหลังเรา แล้วก็เวลาเรานั่งนานๆเหงื่อมันจะออก มันอาจจะต้องแบบเออลุกบ่อยนิดนึง ขยับตัวบ่อยนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นเหงื่อมันจะออกแบบมันมันจะรู้สึกแบบร้อนอะเออ มันจะร้อนหลังร้อนขานะคะ แต่โดยส่วนตัวถ้านั่งแล้วอะส่วนตัวแล้วรู้สึกว่านั่งสบาย นั่งแล้วไม่เมื่อย เวลาเราจะนั่งยกคงยกขาอะไรเงี้ยถือว่าสบายมาก แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะคะ ไอ้ตรงที่ที่จับตรงเนี้ยเขาอะมันปรับขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะ แล้วแต่ว่าอะเราชอบแบบแขนสูงเบอร์ไหน ตอนนี้จะเป็นเก้าอี้ตัวแรกที่รู้สึกว่าแข็งแรงที่สุดเท่าที่กิฟใช้มา เพราะโดยปกติกิฟจะใช้เก้าอี้สำนักงานทั่วไป แล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยขาค่อนข้างแข็งแรง เขามีขาที่ค่อนข้างแบบหนักอะแต่ว่ามันจะไม่ได้หนักเหมือนตัวสีแดง สีแดงมันจะมีความเป็นเหล็กกว่า แต่ว่าอันเนี้ยขามันจะแอบมีความพลาสติก แต่ว่าเป็นความแบบแข็ง แล้วก็อาจจะมีเหล็กบ้างบางจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าล้อเลื่อนง่ายดี ล้อไม่ค่อยฝืด นี่ใช้มาประมาณน่าจะประมาณ เจ็ดแปด เดือนได้แล้วนะ อืม ล้อก็ยังไม่ฝืด ถือว่าล้อเนี่ยไหลง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่บนพรมอะล้อมันก็จะไหลยากนิดนึง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทนี่แหละ โดยส่วนตัวกิฟชอบดีไซน์แล้วก็สีเขามากเลยนะ คือเขามีความแบบดูแบบดูเท่อะ และนี่คืออย่างที่สองนะคะที่กิฟอยากจะมาแนะนำสำหรับใครที่ work from home มากๆเลย ใครที่มีปัญหาปวดหลังล่างแบบกิฟกิฟบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือช่วยได้เยอะมาก ตัวนี้นะคะจะเป็นของ bewell ERGOCUSHION PLUS นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็ตเบาะรองหลังแล้วก็เป็นเบาะรองนั่งเพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งเขาทำมาตอบโจทย์สำหรับป้องกัน Office Syndrome โดยเฉพาะเลยนะคะ ให้ดูเบาะรองหลังนะทุกคน คือเขารองรับสรีระหลังเราได้ดี มาก แล้วพฤติกรรมของกิฟก็คือกิฟนั่งหน้าจออยู่ประมาณแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงเลย ไม่ค่อยลุกไปไหน ลุกไปเข้าห้องน้ำลุกไปกินข้าวอะไรเงี้ยแค่นิดนิดหน่อยๆแล้วขอพูดจากใจเลยนะว่าอันเนี้ยคือสปอนเซอร์ แล้วเอาตรงๆนะก็ไม่ได้คิดว่าจะหาอะไรรองหลังหรือว่ารองเบาะนั่งเลยนะ ปวดก็อาหาอะไรมาดุนหลังไว้อะไรเงี้ยที่กิฟรู้สึกว่ากิฟชอบมากๆแล้วก็ไฮมากๆคือเบาะรองหลัง เบาะรองหลังอะคือมันมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ปวดหลังล่างตรงนี้โดยเฉพาะอะแล้วกิฟอะจะปวดเนี่ยบริเวณเนี้ยช่วงเนี้ยคือมันปวดมากทุกคนคือยิ่งเวลากิฟจะเป็นประจำเดือนหรือว่านั่งนานๆหรือว่าแบบบางทีนั่งผิดท่าอย่างเงี้ยมันจะปวดแบบมหาศาลมากอะเราจะเอาอะไรมาดุลอะมันก็ไม่ได้สมดุลเราใช่ปะแต่ว่าพอใช้อันเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดุลหลังเราได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเบาะรองนั่งหรือว่าเบาะรองหลังอะเขาทำออกมาเป็นเซตเพื่อสุขภาพเลยนะทุกคนแล้วอันเนี้ยได้การออกแบบมาจากนักกายภาพบำบัดที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะทุกคนขอให้เห็นดีไซน์ของเขาชัดๆก่อนว่าเบาะรองหลังแล้วก็เบาะรองนั่งเขาเนี่ยมันเป็นยังไง สังเกตเลยนะว่าเบาะรองหลังของเขาเนี่ยมันจะมี สาม จุดที่ support หลังเราเลยนะคะ ซึ่งจุดแรกนะคะก็คือเป็นจุดรองรับหลังส่วนบนนะทุกคนตรงเนี้ยจะช่วยลดอาการปวดสะบักของเราได้ แล้วพอมาจุดที่สองปุ๊บใช่ไหมตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่รองรับหลังส่วนกลางนะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันนะ ซึ่งจะช่วยลดการกดทับของหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะ และจุดที่สามเนี่ยคือจุดรองรับหลังส่วนล่าง ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นลดโอกาสปวดกระเบนเหน็บต่างๆ แล้วก็หลังระดับล่างด้วย ซึ่งกิฟเนี่ยน่าจะมีอาการปวดกระเบนเหน็บนะคะ แล้วก็หลังล่างร่วมกันเลย แล้วมันเหมือนลามกันอะและต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเบาะรองนั่งกันบ้าง พฤติกรรมส่วนตัวของกิฟกิฟชอบนั่งขัดสมาธินั่งกับพื้น วัสดุของเขาเนี่ยคือ Memory Foam หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเวลานั่งแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบยืดหยุ่นแบบคืนตัวได้ดี แล้วอีกอย่างเขาแบบไม่ได้เด้งยวบนะทุกคน คือมันมีความแบบนั่งแล้วมันไม่ติดพื้นอะเออ มันแบบเป็น Memory Foam ที่โอเคมากๆ แล้วก็ระบายอากาศได้ดี ทั้งเบาะรองหลังแล้วก็ตัวที่เบาะรองนั่งเลยนะคะ คือมันแบบระบายอากาศดีมาก ไม่อับชื้นเลย let's say เลยนะ ประมาณ ห้า ชั่วโมง คือเหงื่อไม่ออก ถึงแม้ว่ากิฟจะใช้ตัวเนี้ยกับ Anda Seat ก็เหงื่อก็ไม่ออกทุกคน คือมันไม่ร้อนหลังเขาออกแบบมาใหญ่แบบเต็มก้นเรามากเลยอะรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลเลยนะทุกคน คือมันใหญ่มาก คือแบบใครที่ตูดใหญ่แบบกิฟอะมันนั่งแล้วมันแบบมันเหลือๆเลยอะแล้วตัวนี้จะช่วยลดการกดทับแบบกระดูกก้นกบที่กิฟบอกอะว่ากิฟอะชอบนั่งตรงพื้นใช่ไหมแล้วมันจะปวดก้นกบมากตัวเนี้ยรองรับปวดก้นกบได้ดีเลย และตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนแบบร่องที่สามารถเอาขาวางได้ใช่ปะตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดรองรับต้นขา แล้วก็จะมีความโค้งขอบขอบนิดนึง เป็นความโค้งมนนะคะ ช่วยลดอาการชาแล้วก็อาการเป็นตะคริวได้ แล้วทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นนูนๆใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนจุดคั่นขาให้เราเนี่ยไม่นั่งผิดท่านะทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นแบบไม่สูงมากนะคะ เรานั่งแล้วมันจะไม่เจ็บ เพราะกิ๊บอะเคยนั่งแล้วมันมีทรงแบบนี้เหมือนกันนะรู้สึกว่านั่งแล้วมันจะมีความเจ็บ มันจะมีความแข็ง แต่ว่าตัวเนี้ยไม่แข็งเลย ที่กิ๊บใช้เก้าอี้นี้เพราะว่ากิ๊บจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนดูว่าถ้าใช้กับเก้าอี้นี้ความสูงจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การวางเนี่ยมันจะเป็น feel feel ไหนเนาะเขา recommend มาว่าไม่ควรใช้กับพวกเก้าอี้หนังหรือว่าผ้าหนัง วิธีแก้ของกิฟเนี่ยปกติกิฟจะนั่งแบบเก้าอี้ Anda Seat ใช่ไหมคะ Anda Seat มันอาจจะไม่ได้รองรับหลังของกิฟมาก มันจะมีช่องเว้าช่องโหว่นิดนึง เพราะฉะนั้นกิฟก็เลยเอาตัวเนี้ยไปเสริม พอไปเสริมปุ๊บอะกิฟก็จะใช้เป็นผ้ เอารองก่อน แล้วก็ค่อยใช้เบาะตัวรองนั่งของ Bewell ตัวเนี้ยวางนะคะ ซึ่งสบายมาก วัสดุของเบาะรองหลังกับเบาะรองนั่งเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยจะเป็น Premium Soft Plus นะคะ จะเป็นเนื้อกำมะหยี่นุ่มๆเนียนๆเลย ตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่กิฟเนี่ยยังไม่ได้ใส่ปลอกหมอน ซึ่งในเซตเนี่ยเขาจะมีปลอกหมอนมาให้เนาะ ซึ่งตัวที่เป็นปลอกผ้าของเขานะทุกคนก็คือเป็น Cooling Woven Fabric นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าแบบเย็นระบายอากาศดี และที่กิฟชอบมากๆคือเขาไม่เก็บฝุ่นเลย และที่สำคัญคือเบาะรองนั่งของเขาอ่ะจะมีปุ่มที่กันลื่นไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ขยับเขยื้อนได้ง่าย หรือบางทีใครนั่งกับพื้นเอาตัวเนี้ยไปนั่งลองนั่งได้ มันไม่ขยับเขยื้อนเลยทุกคนถึงแม้ว่าเราจะขยับแรงแค่ไหนอะใครที่มีปัญหาปวดหลังล่างแบบกิฟกิฟอยากให้ลองมากเซตนี้ชุดนี้หรือจะซื้อเป็นแบบเบาะรองนั่งอย่างเดียวหรือเบาะรองหลังอย่างเดียวก็ได้ลองดูคือมัน support หลังเราได้ดีจริง แล้วก็ support ตรงขาเราได้ดีมาก ใครที่ซื้อเซตนี้ไปนะคะ เขาจะรับประกัน สาม ปี ไม่ว่าจะเป็นเซตหรือว่าจะเป็นแบบแยกนะคะ ก็รับประกัน สาม ปีเลย ใครที่สนใจเดี๋ยวกิฟจะใส่ลิงก์ที่ description ไว้ให้นะคะ สามารถไปดูรายละเอียดก่อนได้เลย สิ่งนี้ค่ะทุกคน สิ่งนี้คือเรียกว่าเป็นยางยืด หมัดยางยืด <laughs> คือกิฟอาจจะชอบเอามา นี่มานวดอย่างนี้ คือเวลาที่กิฟนั่งนานๆอะทุกคน มันจะเป็น feel แบบว่าเมื่อยคอ เมื่อยหลัง เมื่อยบ่า กิฟก็จะเอาตัวเนี้ยมายืดยืดยืดนั่งยืดอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะเขาใช้ได้หลายแบบมาก แล้วแต่ส่วนมากกิฟจะเอามายืดแบบเนี้ย เนี่ยมายืดอย่างเงี้ย ใครที่ชอบปวดคอ นั่งนานๆ แล้วแบบปวดคอ เกร็งคอนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเนี้ย ช่วงบริเวณบ่าอะไรอย่างเงี้ย ไหล่อย่างเงี้ย ตัวนี้คือช่วยได้ดีมาก กิฟจะชอบเอามาแบบบางทีนั่งคิดอะไรไม่ออก ก็เอามานวดละ นวดนวดทำให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันผ่อนคลายทุกคน เพราะบางทีอ่ะมันนั่งคิดมันตึงไง บางทีมันตึงมันคิดไม่ออก กิฟก็จะมายืดนั่งยืดอยู่อย่างเงี้ย นั่งยืดอย่างเงี้ย มันช่วยได้จริงนะ ใครที่ชอบนั่งแบบกิฟนะ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่ชอบออกกำลังกายขนาดนั้น แต่ฉันอยากลองยืดดู อันนี้เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลย มันเหมือนนั่งออกกำลังกายช่วงบนเราจะได้แบบ ไหล่สวย feel นี้ นั่งทำอย่างเงี้ยทั้งวันอะ เออ ก็เป็น gadget ที่แบบดูเหมือนจะไม่สำคัญ แต่พอใช้แล้วแบบชอบนะ และนี่คือ gadget ต่อไปที่กิฟใช้แล้วชอบมากก็คือเป็นตัวอ่ากรองน้ำของ Philips นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ากิฟอะไม่ได้ซื้อกรองเขามาใส่แล้ว เพราะว่ากิฟอะมีอ่าเครื่องกรองน้ำของกิฟอยู่แล้ว กิฟก็เลยไม่ได้ซื้อกรองเขามาใส่ แต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าก่อนหน้านี้กิฟใช้กรองเขาอะถือว่าสะอาดไหม ส่วนตัวกิฟก็รู้สึกว่ากิฟเอามาล้างผักเอามาหุงข้าว feel feel เนี้ยได้ แต่ว่าถ้าดื่มอะกิฟอาจจะไม่ค่อยได้ดื่มเท่าไหร่ ถ้าใช้ตัวนี้กรองน้ำประปานะ แฟนกิฟเขาก็ซื้อเครื่องกรองน้ำมาพอดีไส้กรองอะตัวนี้หมดอะกิฟก็เลยแบบใส่กรองน้ำที่ใช้ตัวกรองอยู่แล้ว อืมก็เลยเอามาใส่ในนี้ แต่ต้องขอบอกว่ากิฟว่าชอบนวัตกรรมเขามาก นวัตกรรมคือกดตรงนี้แล้วน้ำก็ออกเลยคืออันเนี้ยมันสามารถวางบนโต๊ะทำงานได้ หรือว่าเราจะวางแบบในครัว คือมันเป็นน้ำที่เอาใส่ในตู้เย็นก็ได้ แล้วหิ้วง่ายด้วย ความจุของเขาก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าเนี้ยเป็น gadget ที่ดีมากๆอย่างหนึ่งของคนที่ทำงานอยู่บ้านนะทุกคนแล้วแบบเฮ้ยเราไม่ได้ลุกไป เติมน้ำบ่อยๆ หรือว่าใครที่รู้สึกว่า เอ้ย ฉันต้องกินน้ำทุกเช้า แล้วฉันแบบไม่อยากจะหากระติกดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็แบบอ่ะสามารถกดฟรืดแล้วน้ำออกมาได้เลย ตัวนี้แนะนำมากสำหรับใครที่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไส้กรองของน้องเขาเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ตรงหยดน้ำตรงนี้ของเขาอ่ะมันเป็นปุ่มกดใช่ไหมมันก็จะมีไฟบอกนะคะ สถานะว่าแบตจะหมดหรือยังควรเปลี่ยนไส้กรองหรือยังอะไรเงี้ยตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าของกิฟมันขึ้นสีม่วง ซึ่งสีม่วงเนี่ยมันก็คือเป็นจุดที่เราต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วแต่ว่าไส้กรองกิฟเอาออกไปแล้วกิฟไม่ได้เอามาใส่เพิ่มนะคะ มันก็เลยจะแจ้งเตือนอยู่แบบเนี้ยก็เลยอ่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าน้ำที่เราใส่ลงไปอ่ะมันก็เป็นน้ำจากเครื่องกรองของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแนะนำสำหรับคนที่ work from home อยู่บ้านมากๆเลยนะอยากจะใช้แบบอะไรที่มันกิ๊บเก๋อะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่กิฟอยากแนะนำมากๆ ตัวนี้คือเป็นตัวที่กิฟเนี่ยพูดไปเมื่ออ่าน่าจะ อี พี ประมาณ อี พี สาม ได้นะคะ ว่ากิฟใช้ตัวนี้แล้วกิฟชอบมากตัวนี้คือเอาออกไปข้างนอกได้ใช้ในบ้านได้ด้วยนะคะทำงานอยู่บ้านเราไม่ได้อยากจะเปิดแอร์ตลอดเวลากิฟว่าตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ปรับได้สามระดับเลย แล้วก็มีความแรงเยอะเราสามารถหมุนหมุนหัวแบบนี้ได้เลย คุณจะหมุนไปทางไหนหมุนได้ปรับความแบบหันไปทางไหนก็คือคุณก็ปรับได้หมดเลยนะคะกิฟใช้อยู่บ้านบ่อยมาก แรงค่อนข้างไกลนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความแรงค่อนข้างเยอะเลย ใช้ข้างนอกก็เลิศใช้ในบ้านก็เลิศตัวนี้กิฟเป็นมนุษย์ที่เวลานั่งแล้วแบบเหงื่อชอบออกเท้ากิฟก็จะเอาอันนี้ไปเป่าตรงเท้า แล้วก็แบตค่อนข้างอึดนะคะ ถ้าเปิดแบบว่าเบอร์หนึ่งยาวๆเลยอะได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะกิฟลองแล้วถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะประมาณสามชั่วโมงประมาณเนี้ยเออยังคงที่เลยนะ แต่ถ้าเบอร์สองเบอร์สามอย่างเงี้ยอาจจะได้แค่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณเนี้ยก็ก็เริ่มหมดแล้วอืมแบบเปิดต่อเนื่องนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็คือเป็นตัวเขี้ยวกุดตัวนี้ที่กิฟใช้แล้วกิฟชอบมากๆเหมือนกัน อันนี้คือจะเป็นตัวที่แฟนกิฟซื้อให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นผ้าห่ม อันนี้มันจะเป็น feel นี้ เวลาเรานั่งทำงานนานๆอ่ะทุกคนคือมันจะมีอาการแบบว่าหนาวอากาศหนาวอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel ว่าแบบเรานั่งทำงานหนาวๆ feel feel อย่างเงี้ยอ่ะเราก็ห่มผ้าได้บางทีเบื่อไงทำงานอยู่บ้านเราก็แบบอ่ะเป็น feel แบบอยากได้อะไรน่ารักน่ารักบ้างคิดว่าอันนี้ก็เป็นตัวที่น่ารักสำหรับใครที่ <laughs> จะซื้อของฝากอะไรเงี้ยนึกออกปะเออซื้อให้แบบแฟนซีซื้อให้แบบอ่ะแบบคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำงานจะได้แบบเป็น feel แบบ ห่มผ้าอุ่นๆอย่างงี้ปะคือมันน่ารักนะคะแล้วก็เป็นตัวที่นั่งทำงานแล้วแบบสบายชิลแล้วผ้าเขามันจะมีความเป็นผ้าแบบเนี่ยเป็นผ้านิ่มๆอย่างเงี้ยทุกคนมันดีเลยนะคือผ้านิ่มผ้าไม่สากเลยนั่งทำงานชิลๆทำงาน ไอเทมอีกตัวหนึ่งที่สำหรับใครที่เป็นลิซซี่โดยเฉพาะนะคะคือ กิฟเนี่ยเป็นลิซซี่บ่อยแล้วทีนี้เนี่ยกิฟก็เลยแบบจะหาเบาะสักตัวหนึ่งที่มันเป็นเบาะที่เอ่อช่วยแบบว่าไม่ไม่ให้มันมีแรงกดทับของลิซซี่มากจนเกินไปก็เลยไปเจอเบาะตัวนี้ซึ่งมันเป็นทรงโดนัททุกคนให้ดู กิฟรู้สึกว่ามันช่วยการกดทับของดิซี่ได้จริงๆ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นรูระบายเอาไว้นะคะ เพื่อให้อ่ามันมีการแบบไม่กดทับบริเวณตรงก้นของเราอะไรเงี้ย มันทำให้ดิซี่ไม่อักเสบแล้วก็ไม่เจ็บมากขึ้น แต่ว่าเวลานั่งนานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้นิดนึง มันอาจจะแบบเมื่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันมีความแบบค่อนข้างแข็งนิดนึง มันอาจจะนั่งได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้ได้แบบเป็นประจำทุกวันหรือว่าตลอดเวลา มันจะเหมาะกับแบบกลุ่มบางกลุ่ม เฉพาะคนบางคนเท่านั้น ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไอเทมหมวด work from home นะคะ ที่กิฟอยากจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะลองซื้ออยากจะไปลองดูนะคะ เดี๋ยวกิฟจะใส่ลิงก์ที่ description ไว้ให้นะคะ แล้วกิฟก็จะได้ค่าขนมจากตรงนี้เล็กๆ น้อยๆ เดี๋ยวกิฟก็จะได้มาซื้อของเพิ่มเติมมาป้ายยาเพื่อนๆต่อกันนะคะ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามา support กันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยทาง Bewell ที่ใจดีมีของดีๆ แบบนี้มาให้เราได้แชร์กับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ใครที่มีอาการปวดหลังล่างแบบกิฟนะคะ หรือว่ามีอาการนั่งนานๆแล้วมีขาชาต่างๆนะ อยากให้ลองเบาะตัวนี้มากเลย ตัวนี้ช่วยทั้งหลังล่าง ช่วยทั้งแบบช่วงการนั่งก้นกกต่างๆนะทำให้การนั่งนานๆของเราเนี่ยถูกวิธีมากขึ้นทำให้เราไม่เมื่อยหนักขึ้นกว่าเดิม กิฟลองใช้แล้วมัน work มากเลยอะอยากแบบเออมาบอกต่อเพราะว่ามันนั่งแล้วสบายขึ้นจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูของ Bewell นะคะ ก็สามารถไปดูที่ description box ได้เลยเหมือนกันนะคะ กิฟจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกช็อปเลือกดูกันได้เลย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการ subscribe แล้วก็กดไลค์กันหน่อยนะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆในครั้งหน้านะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนดีๆแบบนี้นะคะ และใครที่อยากจะให้กิฟทำอะไรอยากให้กิฟมารีวิวอะไรต่างๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวจะมาทำให้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมกันนะคะบาย